วัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงทุกทุกท่านที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน channel จากที่เคยวิเคราะห์ข่าวมานะครับ แอดดิวพูดได้เลยนะว่า วันนี้รู้สึกเห็นข้อความของน้องซันแล้ว เห็นสิ่งที่น้องซัน ได้มี message นะครับ กับ คนหลายคนที่เข้ามา รับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับแพรวซันนะครับทุกคน อยากให้ทั้งคู่สมหวังเนาะ เห็นนิสัยที่แท้จริงของพระเอกซัน เห็นนิสัยที่แท้จริงของแพรวพราวนะครับเห็นการทำงาน ที่บอกได้เลยว่า ฟินมากๆแล้วก็มีความสุข happy ทุกครั้งที่ได้ไปดูที่เข้าไปดู และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยเขาโฟกัสไปที่คำสัญญา คำสัญญาที่ออกมาจากลมปากนะครับ คำพูดที่มีหลักฐานนะในเรื่องของการที่พระเอกและนางเอกจะปกป้องดูแลซึ่งกันและกันเป็นเกราะ ป้องกันให้กันและกัน และสุดท้ายนะครับ สิ่งที่แพรวพราวเจอนั่นก็คือดราม่าเจอกระแสที่ไม่ดีบ้าง จากคนที่ ไม่ชอบนะครับ เราไม่ว่ากันนะ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมีคนชอบไม่ชอบเป็นเรื่อง เบเบครับเรื่องที่ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินแพรวพราวหรือคนอื่นๆนะครับหมอลงหมอลำ จะเบอร์ดังขนาดไหนก็โดนดราม่าหมด ก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบเป็นธรรมดา สุดท้ายท้ายสุด สิ่งที่สำคัญที่สุดและทำให้ฮิวใจที่สุดทำให้แอดดิวรู้สึกดีใจมากๆเลยคือการออกมาเคลื่อนไหวของตัวน้องซัน ซึ่งเขาเห็นแพรวพราวโดนแบบนี้โดนหนักโดนดราม่าแต่น้องซันก็ยังเลือกที่จะไม่นิ่งนะครับโชว์ความแมนโดยการ แสดงทัศนคติที่ดีและพร้อมที่จะปกป้องผู้หญิงที่ชื่อแพรวพราวแสงทองนี่คือแบบ ฮิวใจมากๆคือสิ่งที่สุดยอดของผู้ชายคนหนึ่งที่บอกเลยว่า ผู้ชายหลายคนอยากจะไปสิงร่างน้องซันมากๆเลยนะ <laughs> หล่อมาดแมนหุ่นปานตาลาโก้นะครับน้องซันสุดยอดจริงๆเลยนะเพราะว่า น้องซันก็ได้กล่าวนะครับ อยากให้คุณได้สัมผัสกับผู้หญิงคนนี้ด้วยตัวคุณมากกว่าทางข่าวสาร ทางโซเชียลต่างๆและตัดสินกัน เห็นไหมฮะลองมาติดตามเขาดูการทำงานเขา คุณจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งมากที่ผ่านมาได้ขนาดนี้ และยิ้มนิ่งทำทุกอย่างมากกว่าทำให้กับตัวเองอีกคือดูแลองค์กรของเขาและครอบครัวลูกของเขาไม่ได้อวยทำดูหล่อนะอ่าแต่ผมสงสารเขา เท่าที่ผมเพิ่งเข้ามาตรงนี้ผมรับรู้ได้เลยว่าทำไมคนรักเขาเชื่อในตัวเขา นะครับ บางคนเดินออกไปแล้วสุดท้ายก็กลับใจเดินมาติดตามเขาเหมือนเดิมเพราะเขาไม่เคยตอบโต้และทำงานอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียวเลย ก่อนจะมาทำงานกับนางเอกผมติดตามมาเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มวันนี้ดีใจที่มาทำงานด้วยกัน take care กันดราม่าที่เกิดขึ้นซันไม่กลัวหรอก ซันไม่กลัวหรอนางเอกพูดตลอดใครมาตรงนี้ดราม่าหมดนะใจแรกก็คือแอบกังวลอ่ะทางด้าน พระเอกก็บอกว่าแอบกังวลนิดนึงนะแต่ตอนนี้บอกได้คำเดียวผมไม่แคร์ใครไม่ได้แคร์คนดราม่าผมแคร์นางเอกและแฟนคลับเรานะครับและการทำงานครับ ไม่มีใครดีไปหมดและไม่ดีไปหมดอยู่ที่ปัจจุบันคุณจะเลือกใช้ด้านใดมากกว่ากัน โพสต์นี้ผมให้กำลังใจนางเอกในพื้นที่ซันไม่เกี่ยวข้องหรือใดๆขอคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับให้เกียรติในพื้นที่ผมด้วยนะหวังว่าเข้าใจกันนะครับสุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้นางเอกเคียงข้างนะครับพัฒนานทนรักษาโอ้โหนะฟินจริงๆครับผมมันฟินแล้วก็มันมีความสุขเนาะคนที่ดูเนี่ย บางครั้งเขาก็อยากจะให้น้องซันเคลื่อนไหว น้องซันออกมาชี้แจงอะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย น้องซันไม่จำเป็นขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเลยนะแต่ที่น้องซันได้เคลื่อนไหวครั้งเนี้ยมันโชว์ถึงความแมนนะครับมันโชว์ถึงความ มีสปิริตในการเป็นศิลปินที่ทำงานร่วมกันแล้วเห็นเพื่อนร่วมงานเห็นคนที่ต้องจับมือเดินต่อไปเนี่ย กำลังลำบากเหมือนเรากำลัง หลงรักใครสักคนหนึ่งเราบอกว่าเราสัญญานะว่าเราจะพร้อมดูแลทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเป็นเกราะป้องกัน ในทุกๆอย่างที่เจอปัญหาหรือเจอดราม่าอะไรถาโถมก็แล้วตามแต่นะครับแต่หนุ่มคนเนี้ย เขา รับปากนะครับว่าจะ ดูแลแพรวๆแล้วก็สัญญาว่าจะเป็นเกราะป้องกันให้กับเธอคนนี้ และเขาก็ทำได้นะครับ แล้วเขาก็ไม่รีรอที่จะทำคือมีความมั่นใจที่จะทำถ้าเขาไม่ได้รู้สึกผิด เพราะเขาไม่ได้ผิดเขาทำเพราะนี่คือเจนทัลแมนครับนี่คือสิ่งที่เขาต้องออกมาปกป้องเพราะว่าคนที่เดินจับมือด้วยกันเนี่ยกำลังประสบปัญหาอ่ากำลังเจอปัญหาจากคนที่ไม่คิด เขาเรียกว่าจากคนที่คิดไม่ซื่ออ่าจากคนที่คิด ไม่ดีอะไรประมาณนี้คือไม่หวังดี นะครับ น้องซันก็เลยแสดงจุดยืนตรงนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้เห็นว่า แพรวๆเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้นะ เขาต้องเข้มแข็งขนาดไหนเขาต้องยิ้มแย้มขนาดไหนทั้งๆที่ในใจเขาบางครั้งเขาก็เจ็บ เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีหัวใจ นะฮะบางครั้ง เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเนาะเนี่ยคือสิ่งที่อดิวบอกเลยว่า เขาต้องได้คนดีๆนะครับ การทำงาน การเจอคนดีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีแล้ว แต่การที่ทำงานไปด้วยกัน แล้วเคมีมันเข้ากัน แล้วก็นะ ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ หอมแก้มกัน กอดกัน แฟนคลับเขาก็คิด แฟนคลับเขาก็อยากให้รักกัน แฟนคลับเขาก็อยากให้คบกัน แต่จริงๆคบกันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าแอดดิวก็เชียร์ <laughs> นะครับ มันมีความน่ารัก มันมีความดูแลซึ่งกันและกัน แล้วน้อยคนนะที่บอกได้เลยว่าเราจะเห็นศิลปินที่ออกงานคู่แล้วดูแลซึ่งกันและกันปกป้องกัน เช็ดตาเช็ดหน้าให้แก่กันนะครับ กอดกันหอมแก้มกันพูดจับมือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และดิวว่าแพรวซันเนี่ยคือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ และแพรวซันคือสิ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนจุดประกายทำให้เราได้มีความรักทำให้เราได้อยากจะส่งเสริมทั้งคู่ อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ชื่นชมในสิ่งดีๆของพวกเขาทั้งสองคนนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราจุดประกายในเรื่องของการที่ทำให้เราอยากจะคิดบวก อยากจะส่งเสริม อยากจะ support ศิลปินที่ดีแบบนี้ตลอดไป แพรวซันคือใบเบิกทางของพวกเรา คือจุดเริ่มต้นของพวกเรานะครับ เราก็หวังว่าเราจะเชียร์คู่นี้อย่างสำเร็จนะ <laughs> เขาน่ารักจริงๆท่านผู้ชมเขาน่ารัก เขาเป็นคู่ที่ไม่ fake นะ ไม่ fake ไม่ fake คือคนที่ fake เนี่ยคู่ที่ fake จะดูออกนะครับ ว่านี่คือคู่ผลประโยชน์ รอยยิ้มแบบนี้คือรอยยิ้มธุรกิจ รอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากใจ แต่นี่คือทุกอย่างธรรมชาติหมดเลยอะมันมีความเป็น natural มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นสัมพันธ์กับแฟนคลับ มี eye contact นะครับ แล้วก็มีการเอ่อเหมือนมองตากัน แล้วทำให้พวกเราได้รู้ว่าแค่เขามองตากันเขาก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างนะ มันเป็นอะไรที่เนี่ยอย่างสื่อต่างๆที่ทำข่าวเนี่ยนะอย่างน้องซันเนี่ยเขาอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะครับ บางครั้งเขาโพสต์อะไรเขาวิเคราะห์หรือเขาแสดงจุดยืนตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็อ่านเราก็รู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้ดีว่ะ ผู้ชายคนนี้มีสมองนะครับ ผู้ชายคนนี้มีสมอง แล้วก็น่าติดตามมากๆ ที่สำคัญคือบางคนว่าน้องซันเนี่ยขี้เล่นเล่นจนเกินไปด้วยซ้ำแต่ลืมมองทัศนคติ ลืมมองความจริงจังในการทำงานของผู้ชายคนนี้ เพราะบอกเลยนะครับว่าคนเราเนี่ยมีหลายมิติเนาะเราอย่าไปเที่ยวตัดสินใครไปตัดสินคนอื่นนะครับในแบบที่เราคิด เพราะบางครั้งบอกเลยว่า มนุษย์เราไม่ได้มีแค่มิติเดียวเนาะมนุษย์เราเนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่ต้องค้นหานะครับ อย่างน้องซันเนี่ยเขามีความสามารถ เขาเป็นคนที่อยู่ในสังคมได้อย่างชาญฉลาดนะครับ เพื่อนเขาก็ ไรอันนะครับนักร้อง มาจากเวทีเดียวกันนะครับประกวดคือซันเป็นคนที่น่ารักครับเป็นคนที่บอกได้เลยว่า ใครอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะครับดูจากสื่อหลายๆสื่อแล้วก็ แอนเพื่อนแอดดิวนะครับแอน ผู้หญิงนะเพื่อนผู้หญิงเขาไปดูคอนเสิร์ต แพรวซันเล่าให้ฟังว่า ซันเป็นคนน่ารักมากตัวจริงหล่อมากนะแล้วก็เป็นคนที่พูดคุยอัธยาศัยดีมากๆแต่ต้องพูดคุยกับเขานะไม่ใช่ว่าไม่คุยกับเขาแล้วไปตัดสินเขาเห็นเขานิ่งๆเงียบๆบางครั้งก็ทำสมาธิ เขาทำสมาธิอยู่นะเพราะว่าการโชว์เนี่ยมันต้องใช้สมาธิใช้สติมากๆเลย เราอย่าไปหาว่าเขาหยิ่งนะครับบางครั้งเนี่ย ดารานักร้องหมอลำลิเกนะครับเขาก็ต้องใช้พื้นที่ส่วนตัวในการทำสมาธิเนาะก็ต้องเข้าใจใจเขาใจเรานะครับ แต่ครั้งนี้บอกเลยว่าน้องซันมาถูกทางแล้วการที่น้องซันออกมาเคลื่อนไหวออกมาทำอะไรให้ผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกสบายใจแพรวพราวตอนนี้ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่สบายใจละนะมี น้องซันนะครับออกมาขนาดนี้นะเชื่อว่า ไม่ได้เป็นการเตรียมกันนะครับแต่นี่คือออกมาจากใจของผู้ชายคนหนึ่งนะเราเป็นสิ่งที่ดีแล้วน้องซันทำต่อไปนะการที่ คู่ของเราคู่ร่วมชีวิตคู่การทำงานคู่ทำงานหรือคู่ จิ้นนะครับคู่ที่ต้องไปต่อใน ที่ต่างๆนะครับในสังคมคู่ของเราเนี่ยเราจับมือกันเรามีคำมั่นสัญญาเราจะ support ซึ่งกันและกันเนี่ย เห็นคู่ของเราเนี่ยกำลังโดนดราม่านะครับ ผลกระทบน้องซันก็โดนด้วยนะน้องซันเข้มแข็งมากๆน้องซันไม่แคร์แต่น้องซันเลือกที่จะปกป้อง แพรวพราวโดยไม่ปกป้องตัวเองนะฮะนี่คือความแมนของเขานะอดิบอกเลยว่าเออผู้ชายคนนี้ใช้ได้ ผู้ชายคนนี้สุดยอดนะ ดีครับดีดีทำต่อไปครับน้องทำต่อไปนะ แอดดิวเป็นกำลังใจให้แล้วก็เอาใจช่วยน้องนะครับ สุดยอดจริงๆทางด้านแฟนคลับนะเขาก็เห็นน้องซันเขาโพสต์แบบนี้ เขาก็กล่าวมาว่าขอบคุณแทนนางเอกนะคะที่เข้ามาเติมเต็ม ให้ พอพอได้ยิ้มอีกทีนึงจับมือกันไปแน่นๆพาทีมงานที่เขารักให้ปังๆดังๆไปถึงต่างประเทศเลยอ่าก็มีต่างประเทศติดต่อมาแล้วสุดยอดครับพระเอกตัวจริงเนี่ยแหละ เอฟ ซี ถึงรักน้องทั้งสองคนเพราะน้องให้กำลังใจที่ดีมาเสมอขอบใจมากๆที่ดูแลกันและกันเข้าใจแม่แพรวรักนะในส่วนตัวมองว่าแพรวพราวว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงมากนะครับวุฒิภาวะคือสูงเพราะการศึกษาของนางก็ไม่ธรรมดานางจบถึงปริญญาตรีแนว เน้นการใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับแพรวพราวก็จบปริญญาตรี เขามีสติในการใช้ชีวิตเขาผ่านดราม่ามาเยอะฉะนั้นเขาจัดการตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับนะเรา หรือคนบางกลุ่มเนี่ยไม่ต้องไปตัดสินแทนเขาเขารู้นะว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไรทำอย่างไรนะครับถ้าเขาใช้ชีวิตได้เป็นเนี่ยเผื่อเขาไล่ฟ้องกันหมดแล้วคนที่ไปด่าเขานะครับแต่เขาไม่เลือกที่จะทำเขาเลือกที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ก็ถือว่าเขาให้อภัยนะ คนที่คิดไม่ดีก็อย่าชะล่าใจไปนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าแฟนคลับเขาเขาไม่ยอมหรอก แฟนคลับเนี่ยเห็นใครมาว่าศิลปินที่เขารักบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆแฟนคลับจะเป็นคนทำเองบอกเลย <laughs> เพราะว่าแฟนคลับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอย่าไปดูถูกแฟนคลับนะครับ แฟนคลับพแพรวแสงทองแฟนคลับน้องซันเนี่ยไม่ธรรมดานะบอกเลย นะครับ ค่อนข้างมีฐานะอยู่นะ <laughs> แต่ละคนนะครับขับ บี เอ็ม ขับเก๋ง ขับอ่าและขับขับเบลเล่ใช่ไหมฮะขับเบลเล่ขับเก๋งขับแลนด์ครูเซอร์อย่างเงี้ยขับโอ้โหแต่ละขับพอสอย่างเงี้ยเคยเห็นเคยเห็นอยู่นะครับ คือไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา อ่ะ แต่ละคนก็วิเคราะห์กันไปก็แสดงความคิดเห็นแสดงจุดยืนว่าพระเอกซันน่ารักมากๆถูกต้องที่สุดน้องซันเป็นผู้ชายที่แมนมากๆที่น่าอยู่มองโลกในแง่ดีอยู่แล้วมีความสุขนะครับดีมากๆรักกันดีกว่าวันเวลาที่เหลืออยู่ก็สร้างแต่สิ่งดีๆให้กันการให้กำลังใจคนอื่นนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆทำให้ทุกคนเห็นว่าเออน้องซันมีจิตใจที่ดีจิตใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่อยากจะส่งเสริมแล้วก็ support นะครับแพรวๆเขาก็เคยบอกเนาะว่าไม่ต้องไปอะไรกับชีวิตเขามากขอแค่ติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ support ให้กับเขาให้กำลังใจในทุกๆวันแค่นี้เขาก็ดีใจแล้วส่วนน้องซันเนี่ยเขารู้ว่าแพรวๆชอบอะไรนะเขาก็เลือกที่จะปกป้องและทำให้ผู้หญิง ที่เขาจับมือไปด้วยเนี่ยมีความสุข ผู้หญิงได้ยินผู้ชาย แสดงจุดยืนแสดงทัศนคติแบบนี้นะครับผู้หญิงบางคนก็ยิ้มละ ผู้หญิงบางคนเขาก็ดีใจละ ว่าเนี่ยแหละ ผู้ชายที่ดีนะครับ คนที่เดินด้วยคนที่ไปด้วยกันคนที่ออกงานด้วยกันทุกๆครั้งก็จะเจอหน้าผู้ชายคนนี้ทุกๆวันทุกๆครั้ง นะสักวันหนึ่งนะครับต้องมีสักวันนะแฟนคลับบอกเลย <laughs> โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันชอบน้องซันมากๆแหม อี พี นี้ประทับใจน้องจริงๆนะครับนะขอให้น้องเจริญเจริญนะครับแล้วก็ขอให้สมหวังแล้วก็ฟินมากๆกับพี่แพรวต่อไปนะครับ
ที่แกได้นั่งขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ ทุกคนหนูผ่านมา หนูผ่านมาจะกี่เรื่องแล้ว กี่หมื่นกี่แสนเรื่องแล้วพี่น้อง
กี่เรื่องกี่ราว
เออกี่เรื่องแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องห่วง ทุกคนไม่ต้องห่วงหูชีวิตหนูหนูจัดการเองได้ แค่ทุกคนมาเป็นกำลังใจช่วยกัน support แต่เรื่องที่มันดีๆหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะหนูขอบคุณมากๆแต่ในเรื่องอะไรก็ตาม หนูต้องขอบคุณว่าทุกคนนะเป็นห่วง แต่หนูก็อยากให้ทุกคนเครียด อ่าเหมือนวันนี้ก็มีแฟนคลับส่ง โน่นนี่นั่นมาให้ดูอ่ะหนูก็บอกทุกคนว่าอย่าไปซีเรียสนะอย่าไปเครียดนะ อืมอย่าไปเครียด คนเฮาอายุบ่ได้ยืนฮอดร้อยฮอดพันหรอกพี่น้อง อายุมันไม่ได้ยืนถึงร้อยถึงพันอะไรที่มันมีความสุขเราทำโฟกัสแต่สิ่งที่มันดี ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะทุกข์จะสุข ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เหตุการณ์แต่ละวันมันไม่เหมือนกันมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งวันพันเหตุการณ์ อืม แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าที่เราจะ จัดการกับชีวิต หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือ เราจะเลือกโฟกัสที่จุดไหน หรือเราจะเลือกยืนยืนอยู่ตรงไหน และวันนี้เราเลือกทำอะไร ที่มันมีประโยชน์แล้วหรือยัง อืม <laughs> โอ้ยแหวนหนูซื้อเองเนาะแต่ว่านิ้วนางข้างซ้ายยังยังรอแบบ ยังรออยู่เนาะ เก็บเงินซื้อแหวนเพชร แม่นจ้าอยากให้ทุกคนสบายใจสบายใจ เอาไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะแบบอ่าทีมงานและองค์กรเนี่ย แฟนคลับก็เช่นเดียวกันแพรอยากให้ทุกคนสบายใจ อยากให้คนทุกคนสบายใจให้ทุกคนมั่นใจ ในตัวหนูว่าหนูจัดการชีวิตของหนูได้ปัญหาของหนูได้แค่ทุกคนไม่ไปไหนจับมืออยู่ตรงนี้ support อยู่ตรงนี้ให้กำลังใจกันอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว แค่นั้นล่ะพี่น้อง มันไม่มีใครที่จะ สามารถแก้ปัญลงไปแก้ปัญหาแทนใครได้หรือตัดสินใจแทนใครได้ แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือกำลังใจที่มีให้กันแค่นั้น อยู่เคียงข้างกัน พูดได้คำเดียวรักรักรักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อืม สู้ๆครับทำงานก่อนครับนางเอกสู้ๆครับ ตั้งใจทำงานเด้อ ทำงานเนี่ย เข้ารายการยังมาแอบดูไลฟ์สดเนี่ยพระเอกเนี่ย ขอบคุณนะคะ